แล้วครูอ่ะบอกไว้นะว่าระบายสีกวางเจ้าตัวเนี้ยต้องระวังไว้ให้ดีเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะระหว่างที่เราระบายนะอาจจะมี กวางตัวเนี้ยเนี่ยมาขัดขวางแล้วก็ทำลายผลงานของเราได้แล้วครูบอกไว้ด้วยนะ
ว่า
ว่าถ้าผลงานของเราอะ เลอะเท่าไหนเขาจะคะแนนเท่านั้น
อุ้ยใช่เหรอเฮ้ยไปได้แล้วไปแล้ว เฮ้ยไม่อยู่แล้วเฮ้ยไม่อยู่แล้ว ไป ให้ตายเถอะทุกคนวิชานี้เพิ่งเริ่มแล้วฟิล์มเนี่ยนะก็รอชีตจากโฟกัสอยู่เนี่ยชีตระบายสีวันนี้นะครูบอกว่าวันนี้มันจะแบบว้าวสำหรับพวกเรามากเลยแต่สิ่งที่ฟิล์มเครียดมากกว่านั้นนะทุกคน คือฟิล์มปวดอึมากเลยตอนเนี้ยเฮ้ย เฮ้ยขนลุกแล้วขนลุกแล้วว่าแต่โฟกัสเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
ย
เอ้า ไปไหนมาเนี่ยโอ้โหนานจริงๆ
ฮะ ไปเอาชีสมาสิโอ้ยห้องครูก็ไกลกันปวดขาไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยโฟกัสนี่แวะไปซื้อของกินของเล่นซื้ออะไรมาปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ได้แวะไปเอางานมานี่อะใบงานมีอยู่สองแผ่นจะเอาใบไหน
โอ้ย เฮ้ยนี่ไงที่ฟิล์มบอกว่าชีมันจะว้าวมากๆเลยทุกคน
อ่ะเลือกก่อนเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูพร้อมกัน
ฟิล์มเอานี้แล้วกันฟิล์มชอบนี้
โอเค หนึ่ง
ของ ทอง
สอง
โอ้ยนี่มันเจ้ากวางในเกม Roblox เก้าสิบเก้าคืนเอาตัวรอดในป่าเนี่ยทุกคน
ใช่แล้วฟิล์ม
เอาตัวรอดในป่าของเก้าคืนนะโฟกัส
แล้วครูอ่ะบอกไว้นะว่าระบายสีกวางเจ้าตัวเนี้ยต้องระวังไว้ให้ดีเลยนะเพราะระหว่างที่เราระบายนะอาจจะมี
ทำไมอ่ะ
กวางตัวเนี้ยเนี่ยมาขัดขวางแล้วก็ทำลายผลงานของเราได้แล้วครูบอกไว้ด้วยนะ
ว่า
ว่าถ้าผลงานของเราอะ เลอะ เท่าไหนเขาจะคะแนนเท่านั้น
โอ้ยใช่เหรอ
นี่แต่
เออเราจะระบายเลอะได้ยังไงเราระบายมาไม่เคยเลอะเลยนะเนี่ย
ตอนแรกเราก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกนะ
เออ
แต่ มันก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งฟิล์ม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะโฟกัสแต่ว่าไปนะฟิล์มก็ได้ฟิล์มก็เคยได้ยินข่าวแปลกๆในโรงเรียนเราเหมือนกันโฟกัส
หืม อุ้ย ทำไม
บอกว่ามีกวางตัวแปลกๆที่แบบยืนสองขาเหมือนคนนะ มาคอยจับเด็กไปโฟกัส
ยืนสองค่ะมันคนตัวนี้ปะเนี่ย
เฮ้ย แต่มันเป็นแค่เรื่องเล่าแหละมั้ง
อ๋อเออไม่ไม่มีอะไรหรอก
น้องๆเขาน่าจะ เล่าไปเรื่อยอะ
คือครูบอกว่าถ้าระบายเลอะจะหักคะแนนวู้พวกเราสองคนไม่โดนหักคะแนนหรอกเนาะ
โอ้โหกันนี่เรา
โคตรจะเซียนโคตรจะเซียนระบายสีอะ
ถูกต้อง
มามามาเรามาเริ่มระบายกันเลยดีกว่าทุกคนวันนี้เราจะเอากวางสี ก็ต้องกวางสีน้ำตาลนะเนาะ
นี่ไงน้ำตาลนะรู้นะว่าฟิล์มจะระบายสีเหมือนในเกมหรือเปล่าโฟกัส
เฮ้ย เราจะระบายกวางสีน้ำตาลตาสีแดง
อ๋อเป็นกวางโกดเหรอ
เออกวางตาแดงเพื่อนๆเคยเล่นเกมนี้กันไหม
อุ้ย น่าสนใจ เอาเป็นร่างธรรมดากันเนี่ยร่างธรรมดานะ
อันนี้ล้างล้างโกรธล้างโกรธ
โอเค
มามาดูกันว่าเราจะระบาย
สีสวยไหม
อ่าใช
มาทุก่คนครับเราเริ่มเลยดีกว่าสีว่านะพิมลงสีอ่อนก่อนดีกว่านะแต่สีเข้มเนี่ยเอาไปตัดตัดเป็นงงเป็นเงาอะไรอย่างงี้ไป
แหมเป็นงงเดี๋ยวนี้มีงงมีเงา
เออคำทรงคำสร้อยไงของจงของจองอ่ะ
เออ เออ
กดลงกดไลค์อ่ะกดตรงกด
อ๋อ
sub กด subscribe อ่ะโอ้โห
โอเค เราเรามาเริ่มระบายที่ตรงนี้ก่อนเลยนะทุกคน
เลอะแล้วมั้งเนี่ยเลอะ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 
อะไรยังไม่เลอะนายมาทำงาน
อุ้ยเลอะโดนหักคะแนนนะโฟกัส
โอ้เรานี่
เฮ้ยน่ากลัว
อืม
กลัวไหม
นายกลัวกวางตัวนี้ไหมเนี่ย
โหไม่ค่อยน่ากลัวนะเราเล่นเกมนี่คือแบบเราได้
กลัว
เราใช้ชีวิตเป็นแบบว่าหมื่นวันนะทุกคนทุกคนได้กี่วันทุกคนคอมเมนต์มานะครับมาเลย
อุ้ย
โอ้ยโฟกัสใกล้เสร็จยังเนี่ย
อะไรใกล้จะเสร็จแล้วนี
เฮ้ย เฮ้ยจะสีฟิล์มก็เป็นอย่างนั้นวะ
่
โอ้ย
โหนี่นี่เราระบายมาจะเสร็จอยู่แล้วไม่เห็น เขาเรียกว่ายังไงนะที่ครูบอกเลยเนี่ย
กวางนะ
เออใช่เนี่ยโหจะเสร็จอยู่แล้ว อย่างชิวอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ฟิล์ม
ตาเราฝาดหรือเปล่าวะ
เราว่าเราโดนแล้วอะ
ตาเราไม่น่าจะฝาดนะโดนอะไรโฟกัส
เนี่ย
โอ้ย
ทำไมอยู่ดีกระดาษเรามันมีสีฟ้ามาได้อะ
โอ้ย
ตอนแรกมันก็ไม่มีนี่
ว้ายโฟกัสโดนหักคะแนนแน่
อะไรอะกำลังจะเสร็จเลยสวยๆเลยเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยโฟกัส เฮ้ย
โอ้ตายกวางมีขีดด้วย
โอ้ย
เราเครียดแล้วนะ
<coughs> เราหันไปมองไม่ได้นะกูโดนกินโฟกัสเราต้องปกป้องไม่ให้กระดาษเราเลยนะถ้าเกิดเลยนะเรามีอยู่ร้อยคะแนนเนี่ยแล้วถ้าเกิดอาจารย์เห็นนะอาจารย์ต้องล้มแน่ๆหนึ่งร้อยคะแนนโอ้ย
เรารีบระบายดีกว่าฟิล์มเราจะได้รีบไปสา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ย
โดนลบไปห้าคะแนนแล้วทุกคนตอนนี้นี่หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง
ห้าหกโอ้ยไม่ได้นะอุ้ย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้ว
โอ้ยการลบไปเก้าคะแนนแล้ว
โอ้แม่สิบคะแนนแล้วแม่
โอ้ยโอ้ยการจะปกป้องกระดาษมันก่อนมันมาจากไหนเนี่ยโอ้ย
ช่วยปกป้องเลยดิโอ๊ย
โอ้ย ไม่มีหางนี้ไม่มี หางนี้มีไหมเนี่ยหางนี้ไม่มี
โอ้ไม่มีอะไรเลยมั้งโอ
เฮ้ย สงสัยตาฝาด
้
โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโฟกัส
ที่อาจารย์พูดนี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย
อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะเนี่ย
โอ้น่าจะเป็นเรื่องจริงโอเคเราเชื่อแล้วดูสิโอ้โหสีน้ำตาลเปื้อนสีฟ้าเปื้อน
นี่โฟกัสพิมพ์ว่านะเมื่อกี้กวางต้องมาหาเราแล้วก็แกล้งเราแน่ๆเลยพิมพ์ว่านะจังหวะเนี้ยพิมพ์ว่ากวางไม่อยู่นะนี่มาสักพักแล้วนะไม่มีสีไม่มีรอยขีดข่วนเพิ่ม
หืม โอ้ใช่ ใช่
รีบระบายสีดีกว่าโฟกัส
ใช่แล้วนี่เราจะมาระบายตากวางนะทุกคน
อุ้ย พิมพ์ว่านะตอนกวางที่กวางมาแกล้งเราอะ
จะเสร็จแล้ว
ตากวางต้องเป็นสีนี้ได้เลยโฟกัส
สีเนี้ยเหรอ สีแดง
สีแดงเหมือนตอนมันโกรธในเกมมาโฟกัสก็เคยโดนกวางในล่าปะ
โอ้ใช่แล้ว เคยสิ
เหรอ
ยังโหดเลยเนี่ย
เหรอแล้วกัสใช้เอาตัวรอดได้กี่วันนะ
เอาตัวรอดได้สามวัน
ว้าสามวัน สามวันเองเหรอนี่เราอยู่จะเป็นหมื่นวันเลยนะ
สามเติมศูนย์สิบตัว
อุ้ย อะไรอะ
<laughs>
ทุกคนชอบเล่นสายไหนนะคอมเมนต์มาเลยนะฟิล์มชอบเล่นสายตกปลาทุกคน อยู่ได้ไม่หมื่นวันเลยทุกคนคิดดูเลย
ขี้โม ไม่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 ได้พูดนะ
อืม กินเติมตัวบอกเลยว่าชุบเอา หมดไปเป็นแสนเลยโฟกัส
จริงวะเนี่ย
ก็จะเอาไปอวดขิงเด็กข้างห้องไงมาอวดเราไว้
โอ้ยบ้านะ เราเล่นเป็นกวางโฟกัสเล่นเป็นกวาง
อ้าวไม่เป็นกวางเหรอ
เออจริงๆแล้วก็เป็นกวาง
งั้นถ้าเกิดไอ้นั้นเล่นกัดไปกินมาเลยนะเฮ้ยทะลุกองไฟไปเลย
เอาได้เล ย ทะลุกองไฟเลยเหรอ
ทะลุกองไฟเลย
นี่นายเสร็จยังเนี่ย
หุยยังที่เราแบบสุนทรีในการ
นี่นาย
ระบายสี
ของเราเหมือนไหม
โอ้ย
อุ้ย โคตรจะน่ากลัวนายเสร็จหรือยังเนี่ย
นี่เสร็จแล้วของฟรีนะทุกคนดูดิ
นี่ของเรานะทุกคนดูเพื่อนๆดูว่าของใครเนี่ยจะโดนหักคะแนนเยอะสุด
อุ้ย
นี่นะแต่ว่าแต่กวางมันมาแค่แป๊บเดียวเองอะฟิล์ม
ใช่โฟกัสพิมพ์มาร้อนละเดี๋ยวลองสังเกตก่อนนะว่ากวางเนี่ยมาอีกหรือเปล่าทุกคน
เอ้ย
รู้จักอย่างนี้ก็ไม่น่าจะมีนะแน่ทุกคน
นั่นสิเนาะคงไม่มีอะไรแล้วละมั้ง
อืม
เราว่านะเราอะรีบเดินไปส่งงานอาจารย์ดีกว่าก่อนที่กวางอะมันจะทำผลงานพวกเราอะแล้วกว่านี้แต่มันก็คงไม่มาแล้วมั้งฟิล์ม
เฮ้ยโฟกัสไหนบอกไม่มาไง
ฮะ โอ้ยทำไมของนายโดนเยอะขนาดนั้นอะ
โอ้ยของผมทำไมเราโดนคนเดียวโฟกัสไม่โดนนะ
เออทำไม จะบ้าเหรอนายเราก็โดนเหมือนกันแหละ
โอ้ยทำไมกวางมันทำอย่างเงี้ยกวางมันใจร้ายอ่ะ
โอ้จะใจร้ายเลย
โอ้ยก็ดูดิกวางมาทำอีกแล้วโฟกัสพี่มอนนะเรารีบไปกันดีกว่าไปโฟกัสไปเร็ว ไปเร็วโฟกัสไปเร็วไปได้แล้ว โอ้ยไปได้แล้วไปเร็ว เฮ้ยไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไปโฟกัสคอมเมนต์บอกเลย ไปแล้ว
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน